สวัสดีครับ อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ครับ
สวัสดีครับขอสวัสดีพี่แอดมินและ เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดีครับ
โอ้มื้อนี้ก็ได้มาพ้อกันอีกเนาะเฮาเนาะ
ครับ
มื้อนี้มาแต่ไสเนาะก็จังได้เดินทางมาอยู่แถวๆนี้เนาะ
อ่ะพอดีมีธุระเข้ามาอำเภอ
อื มครับโอ้
ก็เลยมาหาพี่แอดมิน
ครับ อืมอืมอืม
มาหาพี่แอดมินเพราะว่าจะไม่ได้ไปตามหาผมยาก
ครับ เดี๋ยวไปตามหามันกันมันยากเนาะ
คือ ครับผมเพราะได้ได้เวลาได้เวลาพอดีก็เลย
<laughs> เออ ได้เวลาได้โอกาสครับอืมอืมครับครับครับ
เขามาได้โอกาสเข้ามาอำเภอเพราะว่าพี่แอดมินเนี่ยอยู่นี่ผมก็เลยมาแวะว่า
ครับ อืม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 
เฮานี่ฮักกัน
ครับ อืมโอ้เป็นโอกาสดีเนาะสงสัยอ่าอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ก็สิได้ตัวเลขแล้วเนี่ยเนาะผมว่าเนาะ
ครับผมก็ก็ก็ได้
ตัวเลข งวดงวดก่อนมันเป็นยังไงก่อน
งวดก่อนคือ
งวดว่าหันนี่
หลุดคือมันหลุด
เออครับเอา
ผมให้มาเฉพาะปีใหม่ปีใหม่ก็คือปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ครับ
ปีใหม่เมื่อนี้ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้ารัฐบาลไทยเฮาแตก
ครับ
แตกสองเที่ยแล้ว
อื
แตกสองเที่ยเที่ยแรกคืองวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้างวดแรกที่รัฐบาลเฮาแตก
ม อ่าครับ
รัฐบาลไทยเฮาแตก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 เมื่อนี้มางวดที่สองงวดที่สองคือหนึ่งหนึ่งกุมภาพันธ์
ครับ
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้ารัฐบาลไทยเฮาก็แตกคือล่างเก้าสอง
ครับ
แล้วก็มางวดวันที่
อ่า
เอ่อหนึ่งกุมภาพันธ์นี่สามศูนย์ล่างล่างวันนี้มางวดที่สามนี่ครับผม
เออ
งวดที่สามนี่คืองวดวันที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่คือพศใหม่
ครับ
เอฟ ซี ของท่านนี่ก็สิติดตามคือผมให้อยู่งวดแรกที่บอกกับอ่าอ่าพี่แอดมินว่าปีนี้เป็นปีใหม่มีแต่แนวใหม่ๆมีแต่แนวดีๆสิเข้ามาในชีวิตเฮา
ครับผม
คลิปที่
อืม
ตอนผมลงช่องให้ครั้งแรกที่ให้เก้าสองเต็มๆ
เออโอ้งวดนั่นเนาะไปไปลงอยู่วัดเนาะ
ครับผม ครับผมอยู่วัดไปงานบวช
โอ้ ก็ก็บ่ได้ตั้งใจว่าสิลงเลยที่แรกไปพ้อกันโดยบังเอิญอีกแล้ว
ครับผม
ก็เลยลงให้ซะเลยเนาะโอ้เก้าสองตรงๆล่าง
ครับผม
เม็ดเดียวท่านบ่ต้องกลับบ่ต้องหยัง
เอฟ ซี นี่สิพ่อเข้าใจ เอฟ ซี ของพีแอดมินนี่สิพ่อเข้าใจว่า
ครับผม ครับครับ
ตัวเลขมงคลนี่เขาเรียก
ครับ
ตัวเลขมงคลที่ผมให้มานี่แต่ยังยังพ่อเอาไปรับทรัพย์ก้อนโตได้หากติดตามแปดเก้ามงคลแปดเก้าไปเรื่อยๆเพราะผมให้มาแล้วเพราะว่าพี่มงคลเองก็เคยเคยลงลงช่องกับผมว่า
ครับ ครับครับ ครับ ครับผม ครับ ครับ ครับ
งวดนั้นงวดวันที่สิบงวดวันที่สิบเจ็ด
ครับ
ผมให้เก้าสอง
อ่า
พี่แอดมินก็ได้ลงลงช่องให้ผมมันว่าครับผม
ครับผม ครับผม แมน
แล้วมางวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ ก็ลงช่องให้ผมแต่ว่ามันหลุดหน่อยนึงผมให้
เอ่อ เอ่อ
ตัวเลขมันค้นไปคือเก้าเจ็ด
ครับผม
มันหลุดหลุดไปหน่อยเดียว
เออหลุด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 
มันไปตรงเขาเรียกไปตรงกับ ตัวเลขกับอาจารย์ดังหลาย
ครับ
มันมันก็เลยไม่หลุดไม่เขาไม่หลุดธรรมดา
อื ม
แต่ว่านี่ปีใหม่นี่ปีหกสิบห้านี่คืองวดที่สาม
ครับ เอา
ประจำงวดประจำงวดวันที่สิบเจ็ด
งวด ครับ ก็ให้เป็น
กุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่คืองวดที่สามเฮายังบ่ขาดทุนสำหรับผู้งบหน่อย
ครับครับ ครับ ยังบ่ขาดทุนแม่นครับเพราะเลขมันตัวเดียวเนาะ
ผมให้ ครับผมผมผมให้
ตัวเดียวโคโลเนาะ
ให้ เอฟ ซี ของท่านผู้งบหน่อยไปลงทุน
เออครับ ครับ
มั่นใจว่าจะได้รับทรัพย์ก้อนโตแน่นอนเพราะว่าผมนี่ ก็ให้ เอฟ ซี ของท่านนี่เห็นแล้วว่าเก้าสองนี่เป็นยังไงเป็นยังไงรับทรัพย์บ่
ครับผม ครับครับ
ลงทุนรับทรัพย์ทันทีเลย
ครับผม
มาหลุด วันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์ผมให้เก้าเจ็ดหลุด
ว่าง ว่างานนี่ว่างานนี่ <laughs> ครับ
แต่ว่างวดนี้ผมมั่นใจว่าจะกลับขึ้นมา
มั่นใจ อ่า ครับ
สิกลับขึ้นมาผมให้ชุดเดียวไม่ต้องกลับ
โอ้ชุดเดียวคือเก่า
ครับผมชุดเดียวอศักดิ์สิทธิ์
ตัวเดียวโคโล
อศักดิ์สิทธิ์ให้ตัวเลขมงคลนี่ไป เอฟ ซี ห้องไปลงทุนนี่ชุดเดียว
ตัวเดียวชุดเดียว
ชุดเดียวคู่งบหน่อย
ครับผม
เพื่อจะได้รับทรัพย์แน่นอน
ครับผม
บางหนึ่งหลุดไปหน่อยเดียวปูเฮาว่า
อืม
แต่ว่างวดนี้ปูว่าบ่หลุด
อืมครับ
เพราะว่ามันเป็นหยังก็หลุดไปตรงกับ ตัวเลขมงคลหลายสำนัก เก้าเจ็ด แต่ว่างวดนี้ปูให้มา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 แล้วให้มาแล้ว
อืม
ต้องงวดเลยให้เอฟซี
ครับมาแล้ว
เฮาลงทุนทันทีหยิบรัฐบาลไทยรัฐบาลลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ก็คือรัฐบาลไทยเฮาประจำงวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่อยู่บ่ได้แตกแน่นอน
ครับ ครับ
จังได๋ก็แตก
อืม
ผมจดให้แตกปุ๊บเลย
อืม ครับ
ตัวเลขมงคลนี่
วันนี้มั่นใจสุดคือกัน
คุยกับปูแล้วคุยกับ
<laughs> ครับ
ปูก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มองเห็นก็ได้มองไม่เห็นก็ได้
ครับ ครับ
สิให้คิดให้เฮามองเห็นก็ได้บ่ให้มองเฮามองเห็นก็ได้ก็เรียกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้
อืม ครับครับครับ
สิ่งหนึ่ง มีกายทิพย์หรือล่องหนได้
อืม ครับ
คือปูมั่นใจมั่นใจว่า เอฟ ซี เฮาจะได้รับทรัพย์ก้อนโตแน่นอน
อืม
ขอให้ติดตามมงคลโชคไปเรื่อยๆคือผมจะให้ชุดเดียวตลอดชุดเดียวตลอดรับทรัพย์แน่นอนรัฐบาลไทย
ครับครับครับ ชุดเดียวตลอดครับ ครับครับ
ลอตเตอรี่ออกมาแล้วให้ไปหยิบเลยเห็นอยู่ไสหยิบทันทีเลยตัวเลข
ครับ
ตัวเลขมงคลที่ผมจะให้ชุดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้
อืม ครับ
รับทรัพย์แน่นอน
อืม อืม
แน่นอนจังใดก็รับทรัพย์เพราะ ผม ให้มาแล้ว เพราะเฉพาะปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่ปีใหม่นี่นี่คืองวดที่สาม
ครับงวดที่สาม
สำหรับผู้งบหน่อยไปลงทุน
งวด งวดแรกก็ถือไปเนาะเก้าสองล่างตรงๆครับ
ครับผมผู้ใดติดตามมงคลโชคนี่จะเห็นเลยรู้แทนแน่นอนว่าผมนี่ให้
ครับ แมนครับแมน
ชุดเดียวแล้วรับทรัพย์ทันที
ก็เสื้ออยู่ครับเสื้ออยู่ ก็
งวดมัน
มันก็มีโอกาสหลุดโอกาสเข้าเนาะเลขถ้าบอกตัวเดียวเนาะ
ครับผม
สิแม่นมันใดก็ต้องก็มีพลาดบ้างครับเอองวดนี้ก็มั่นใจอย่างสูงสุดแล้วครับ
ครับ
ท่านผู้ชมครับเออ
งวดนี้ ปูว่าจะกลับขึ้นมาแล้ว
จะกลับขึ้นมา
หาก ครับผมกลับขึ้นมาคือเขาคือเลขเขาคือแตกแตกก็คือออกออกแน่นอนรัฐบาลให้เฮาเนี่ยอยู่บ่ได้ยังได้ก็ออกแน่นอนงวดวันที่สิบเจ็ด
ครับ ครับ อืม ครับ
กุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่ผมจดให้แตกบึ้มรถนี่
ครับอืมตัวเดียวโคโลเนี่ยละวะติโอ้ครับอ่ะ
ครับผม
โอ้เดี๋ยวครับเลขของอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์เด้อครับอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ชัดเจนนะครับท่านผู้ชม งวดประจำวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ แปดห้าโคโลตัวเดียวครับ
ครับผมตัวเดียวเพราะว่าศักดิ์สิทธิ์ให้งบหน่อยงบหน่อย
ให้งบหน่อยเออแต่ แต่อย่าประมาทด้วยครับเลขก็ มีสิทธิ์หลุดสิทธิ์เข้าก็ขอให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณา ให้ส่วนที่ ท่องแท้ครับก่อนที่ตัดสินใจลงทุนถ้าไผว่าชอบ ก็ ก็บ่ต้องเอาเลขเพิ่นไปลงทุนก็ได้ก็เบิ่งผ่านไปเนาะก็ดูสำนักอื่นไปประกอบนำ ว่าความเป็นไปได้มันจะเป็นไปได้บ่แต่เด้เนาะ นี่แหละครับเป็นเลขของอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์แปดห้าตัวเดียวโคโลเลยครับ อันนี้ เป็นบนหรือล่างครับสรุปแล้ว
เน้นเน้นล่างครับผม
เน้นล่างอย่างเดียวไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับปูไว้กลับคือให้มาชุดเดียวคือแปดหาคือคือจัง้สี่พี่แอดมินคือจังสี่อยากให้
<laughs> ครับโอ สุดสุดสุด ครับผม
เอฟ ซี เขาเข้าใจคือผมให้แปดหา
ครับ
แปดหา คือผมให้ชุดเดียวปูไว้กลับ
ครับ
ผมมั่นใจปูมั่นใจบันนี้ เอฟ ซี บ่มั่นใจไม่อยากลงน้ำทุนน้ำผมผมให้หากับแปด
เออโอ้
คือคือผมจับชุดให้เลยหาแปดไปลงทุน
เป็นเลขอ่าเสียวไปวิ่งหรือหยังกระซัง
ถูกต้องคือกันมักแปดนี่บ่มักน้ำผม เอฟ ซี ของพี่แอดมินบ่มักน้ำผมเอาแปดไปใส่แปดอื่นก็ได้
อ่า โอ้แปดไปใส่แปดอื่นเอาแปดไปใส่
หรือว่าหาไปใส่หาตัวอื่นก็ได้
ตัวอื่นก็ได้แล้วแต่ที่มัก
แต่ว่าผู้บอกผมคักแล้วบอกคักแล้วบอกคักเบิ่งคักเบิ่งคักเบิ่งคักแล้วผู้บอกนี่แตกแน่อยู่บ่ได้รัฐบาลได้เฮาแตกแน่อยู่บ่ได้
อื มครับ
รับทรัพย์ก้อนโตรับทรัพย์ก้อนโตประจำงวดประจำงวดท่านที่เลยนี่
ครับผม
อักษรตัวเลขขอโทษเลยนะว่ามันอักษรเขาเรียกตัวเลขมงคลตัวเลขมงคลนี่
อืม ตัวเลขมงคลครับอืม
พ่อเข้าใจว่าหากบ่มักแปดหานะผมให้ไปเป็นแปดนั้นก็ได้
อืม
หากบ่มักอ่าหากมักท่านชอบหาเอาไปหายังก็ได้ยกตัวอย่างท่านนะฮะโอ้ยมักหลายมักหาอยากวิ่งหาเอาไปใส่หนึ่งหาทีก็ว่าไปหนัง
อืม โอ้เป็นจังซั่นครับเนาะ
พ่อเข้าใจว่าครับผม ก็จะว่าโอ้ยมักหลายมักแปดแปดมักหลายมักหลายแปดมักแปดเอาไปใส่แปดเจ็ดหรือแปดสองก็ได้
อืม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  เออแล้วแต่
แต่ว่าผู้จับชุดให้เพื่อจะให้ เอฟ ซี เจ้านี่ไปรับทรัพย์ก้อนตัวคือแปดหาชุดเดียวเน้นล่างเข้าใจว่าครับผม
ครับ แปดห้า เน้นล่างตัวเดียว
ครับนั่นแหละเพราะว่าเข้าใจว่าคือนี่
นะครับ ครับผม <laughs>
ได้รับทรัพย์แน่นอน
ครับ
ลงทุนสำหรับผู้งบหลายแต่ว่าผู้งบหน่อยให้เล่นแปดหาไปเลย
ครับครับครับอืม
เข้าใจที่ผมบอกว่าครับนี่
ครับเข้าใจครับ
คือผู้งบหลายกันว่าง่ายกันว่าง่ายผู้งบหลายนี่
อืมอืม
บ่มักแปดหา มักแปดสองหรือแปดเจ็ดกันลงทุนไปเลย วันนี้มักหนึ่งหา
อืม
ผู้งบหลายโอ้ยเล่าหาออศักดิ์สิทธิ์ให้มาแปดห้ามักหนึ่งหาเอาหนึ่งหาน้ำบ่เป็นหนังยังสี่ค่อยติดแปดกับหาเข้าใจป่ะครับผม
ในในจำนวนสองตัวนี่มักตัวใดหลายครับแปดกับห้าหรือเท่ากัน
คือ ผู้บอกแล้วคือให้แปดหาตัวเดียวลง
แปดห้าตัวเดียวเลยเออครับ
ลงทุนเลยคืองบหน่อย
โอ้ผู้งบหน่อยครับเออเอา
ผู้งบหน่อยเอฟซีเฮาผู้งบหน่อยลงทุนแปดหา
สองตัวก็ติดท่อกันนะครับท่านผู้ชมสองตัว
บัดนี้ ผู้งบหลายว่าอยากอยากได้หลายใบ
อืม
มักหนึ่งหาจังซี่กันลงทุนบ่เป็นหยังเพราะมันติดหาติดหากับติดแปดเข้าใจป่ะผม
ครับครับครับ ครับ ครับอ
นี่ล่ะอยากให้ เอฟ
ืม
ซี เฮาเข้าใจจังซี่นี่เพราะผมให้เฉพาะผู้งบน้อยให้เฉพาะผู้งบน้อยนี่คือรับเต็มตรงตรงๆเลย
ครับ
แปดหานี่รับรับทรัพย์ทันทีเลยครับผม
ครับผม อืมอืมอืม
รับทรัพย์ทันที เอฟ ซี ของ พี เอส ไม่หนีรับทรัพย์ทันทีลงทุนเจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่เจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่ความรับทรัพย์ก้อนโตแน่นอน
เออ เออ ครับ
เพราะผมให้รับทรัพย์มาแล้วงวดวันที่ สิบเจ็ดมกราคมนี่
อ่า
ชุดเดียวเก้าสองเต็มเต็ม มันนี่งวดวันที่สิบเจ็ด
เอา
กุมภาพันธ์นี่
เอาครับ
ตัวเลขมงคล รัฐบาลไทยจะแตกจะแตกเวลาจะแตกคือออกออกรัฐบาลไทยประจำงวดนี่อยู่ว่าได้คือตรงกับ
งวด
เวลา รัฐบาลให้ออกประกาศนี่แต่ว่าเวลาดีมันจะยับขึ้นมา
อืม
คือบ่ายโมงพอดีช่วงนั้นเป็นช่วงคับขันพอดี
บ่ายโมงพอดี บ่ายโมง
เป็นเวลาดีแค่ยังดีวัดบ่ายโมงคือสิบสามนาฬิกา
ครับ ประมาณบ่ายโมงเนาะครับ
คือช่วงเวลาเฮาอิ่มอุดมสมบูรณ์แล้ว
เอ่อ
นั่นแหละเป็นเวลาดีแค่ยังก็ดีเป็นเวลาที่ บ่บ่บีบนะครับผมบ่บีบให้เฮาเร่งรีบเกินไป
กสิบ่กสิบ่เลิกดีว่างวด
ให้ลงทุนเลย
งวดที่แล้วเก้าสองก็วันที่สิบเจ็ดอ่ะ
ครับผม
งวดนี้แปดห้าเอา มันก็ เป็นตะเหรียญอยู่เด้เนาะเออ
ลงทุนครับลงทุนเลยลงทุนเลยเอฟซีลงทุนเลย
เป็นตะเหรียญเป็นตะลงทุนอยู่ครับ
ผู้ให้ลงทุนชุดเดียวเน้นล่างเน้นเน้นเน้นล่างพร้อมนี้ครับผมนี่
ครับ เน้นล่าง
ครับผม
อย่างเดียวนะครับ
ไม่ต้องกลับ
ครับผม
ไปอยุไซกินกาแฟเลยกินข้าวอยุไซก็ว่ามันกินข้าวกินกาแฟกินน้ำกินอยุไซเข้าห้องน้ำหรือไปอยุไซกับยาไม่ต้องรีบไม่ต้องกลับ
อืม ครับ
คือแปดหาอักษรมงคลหรือว่าขอโทษหลายๆว่าอักษรมงคลตัวเลขมงคลนี่
ตัวเลขมงคลครับ
ว่าให้รีบไม่ให้กลับ
อืม
เน้นๆไปเลยล่างแปดห้าชุดเดียวรับทรัพย์ก้อนโตแน่นอน
ครับ อื มเอา เอาละครับก็ ขอขอบคุณอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์หลายๆเด้อครับที่มาให้แนวทางแก่ เอฟ ซี นะครับขอให้ เอฟ ซี นำไปพิจารณาด้วยครับเอกอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์กับบ่แม่นของใครกันครับตัวเดียวโคโลครับขอบคุณอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์มากครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ